พ่อเข้ามาเป็นแผลเป็นแผลอยู่ โอ้ย
มันก็เป็นแนวนี้
เป็นจังสี่บ่
อื
นี่เอง
ดอกเฮ็ด
ม
ที่มันก็
หมดหมดหมด สวัสดีครับผม พบพอกันเช่นเคยครับกับซาไก่ Channel ครับ มื้อนี้พาพี่น้องเข้าป่าหาเห็ดครับผม มาไกลนะครับมื้อนี้ มากับไอ้พ่อใหญ่แม่ใหญ่หลายคนอยู่นะครับอ่ะ เดี๋ยวมื้อนี้ก็เฮาจังมาลุ้นนำกันครับ ว่าเฮาสิหมานบ่ ไปเขามารับชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับซาไก่นำครับผม อ่ะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งนำกันครับ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งน้ำยายครับ เอาเฮ็ดตาโลก็มีบ่ทางนี่ โอ้เบิ่ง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  เฮ็ดตาโลอ๋อเอาไปเฮ็ดจังไดครับนี่
ไปต้ม เห็ดของหวานผู้ลางคนเขาก็สัว
เฮา อัน ไปต้มกันยังสัวบ่ยายหรือว่าเฮ็ดอ๋อ
เออต้มแล้วบ้านข่อย บ้านข่อยบ่ได้กินดิบ
อืม
พอได้ยินทางอื่นว่าว่าล้างน้ำแล้วก็สัวเลย
เบิ่งพี่ครับ เบิ่งได้ยายเด้อขออนุญาตเบิ่งป๊าดพุ่นน่ะ
เออเบิ่งเบิ่ง
คนหลายบ่ยายทางใน
โอ้ยเขาออกเมื่อน้ำก็มีแล้ว
อืมอันนี้ดอนใหญ่บ่
โอ้ยง่ายกวางผู้
อ๋อ
จนสิลงผู้ละ
บ่เอาครับ ผมอยู่หน้าตาลนี่นะ บ่เคยมาจักเทื่อดอกก็เลยเลาะๆมาเล่นซื่อๆ นี่ครับเบิ่งครับยายเพิ่นได้มานะ อ่ะเดี๋ยวเราไปเบิ่งน้ำกันไปลุ้นน้ำกันครับผม ว่า เฮาไอ้ สิได้เฮ็ดเต็มตาเต็มบุงบ่ครับผม ไปไปรับชมกันครับผม โอ้ยพี่ทางเขาไปหาทางพี่เนี่ย บ่เคยมาจักเถื่อ เข้าป่าที่ยางน้ำทางก็ไปสิได้เนาะ นะครับ นี่ พอแล้วครับพอแล้วนี่ เอาจุ่มๆมันเลย โอ้แบบนี้เอาบ่เฮ็ดแนวนี้เอาบ่
เอา
ฮะ
มันคือดอกบางแท้
จากมันเป็นดอกบางๆ เอ้ นี่เป็นเห็ดบานเนาะ โอ้ย มารุ่นโม มารุ่นได้เห็ดบาน นี่ นี่ครับพี่น้องครับโอ้พออีกแล้วแต่ว่าหักบานบานเบิดนี่นะ นี่ พอแล้วครับพี่น้องครับแบบจูมเลยครับนี่ โอ้ย นี่ครับ อืมน่ะ อืม ได้จุ่มๆเลยครับผม อืม ตัวนี้บานนะครับตัวนี้ มีดอกบานนะ เอ้ยฝนตกแล้วมันก็เน่า อืม เห็ดลังแลครับ เห็ดหน้าแล พอจีเห็ดคาครับพี่น้องครับ
นี่คือเป็นตัวดอง
เอ้ย
ทางไหน
เห็ดยังล่ะ
เฮ็ดขา
เนาะ นี่ครับนี่ครับ เห็ดคาเห็ดคา
เอาแนวนี้ตัวมันก็สิเสียเนาะ
แมน
เบิดซ้ำนี่บ่
คนมาปานไปเอาบุญเลย เห็ดดินครับเห็ดดิน โอ
ดินดอนแล้วแม่สิ้บ่เห็น
ยนี่เด้ดอกนึง โอ้ยแมนบ่เนี่ย
น้องๆนี่
ดอกน้อยฮะ นี่ยังวะ
ฮะ
ให้เฮ็ดดิน
ปาดเห็ดดิน
เฮ็ดหยัง
โอ้
คือดอกนี่
เบิ้งเบิ้ง
ใส่ใส่
คือคือซ้อนดอกคือ
เอา
เอาน้ำแน่
โอ้ยเห็นไหม
กูก็สิเอากันละดอก
เอ้ยเอา
นี่ครับ ความจูมเนาะ
นั่นนั่นดอก
อืม
โอ้ยจังสี่ก็เป็นจะเอาอยู่ดอกเว้ย
นี่ครับความจูมจูมงามๆเลย
ไปเอาจังไดของเขาหอดแล้ว ดอกก็เป็นบาท
อืม อืม
เขาไปเอาดอกนี่
อืม โอ้ยตัวนี้
เว้ยแล้วบ่ ขาเฮ็ดอีหยัง
ตัวนี้เปื่อย ตัวนี้ยังได้อยู่เอา เอา
ผู้อย่างอ่ะมันก็บ่ได้เข้ามาทางนี้
เอา
ว่าจะเข้าคือได้ซะ ดอกว่า
นี่ โอ้นี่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 จุ่มหนึ่งนี่จุ่มหนึ่ง นี่ครับ โอ้ความเป็นจีเนาะพวกนะ
ตีหลายนี่
โอ้จีหลาย อ่ะ หน่อยๆก็บเอามัน อยากได้คืออย่างสีได้ปะ
อืม งามเนาะ
อืม
ดอกมันยังตูมอยู่บ่หนู
อ่ายังหลาย
จีเขาต้องเคลียร์ ถ้าบ่เคลียร์นี่บ่เห็นเด้
ว่าจะมีแต่คนมาคน
มันเป็นจี
มันเฮ็ดคาเหรอครับ โอ้ ไป ไปเบิ่ง เบิ่งครับพี่น้องเบิ่ง โอ้ย ฟันมาไปเอาบุญครับ เขาปลาหาเห็ด โอ้ย แน่ สุดยอดอีกล่ะ เข้าไกล เข้าไกลปานไหน
จะให้เบาอยู่
เข้าเลิกๆคุณบ่
เออหอดท้องผุน
ปันนี้รถปิกอัพเขาไปจอดได้บ่ล่ะ
บ่ได้
บ่บ่พี่อัพเขาไปหอดหมองนี้แล้วก็ย่าง
ก่อนมองเขา
โอ
สามหมอง
จอดนี่ย่างเข้าไปบักไกล
้พุ่นน่ะเบิ่งดิ ป๊อดเท่าเบิดเลย
เขา
เบิ่งครับปานว่าไปเอาบุญพี่น้องเอ้ยพุ่นรถจอด ทางพุ่นก็มีทางนี่ก็มี เข้าไปก่อนก็มีครับพุ่น เบิ่งครับเบิ่งโอ
เออทั้ง้ถุงหิว
ย
จะได้เท่ากับ
ผู้ใดที่เขามาขายอัน
ก็ได้กิน
แนวอยู่แนวกินนี่ก็บ่ทนครับ
เออ
นั่นดิ โอ้ยเว้าแล้วก็พ่อใหญ่อันนี้เรามาขายไอติมแหม
พ่อใหญ่ไอติมละมาป่าเฮ็ด
<laughs>
พ่อแม่นข่อยกัน
บ่แม่นหรอกกูว่าแล้วเอิ้นแล้วเห็นบ่
แม่น ผู้นั่นล่ะ เรามาขายไอติมนะครับ เบิ่งเบิ่งพี่น้องโอ้ยปานมาไปเอาบุญครับ เบิ่งครับ มันมาขายไอติม
บ่เคยมากูก็ยัง
กับมีผู้ซื้อไปได้ครับนี่
โอ้ย
ปานมาไปเอาบุญครับ โอ้รถจอดทางในพุ่นกับสอง
ที่ได้ขายดี
อันเด้รถไอ้อันนั้นตัวบ้านเฮาตัวหันน่ะเห็นบ่หันรถไอ้โอเออ
เลิกกับโอ้
ไปเลยไปเลยไปเลย
ก็ได้ข้างในอีก
โอ้นี่เด้เขาเขามาหาทั้งพี่เนาะ
นี่ก็เอาแกง
นี่ละ นี่เบิ่งครับพี่น้องครับนี่รถ เนี่ย
มันกำลังออก
เออพอ
เอ็นดี
ไปปะคะ ได้บ่
อ่ามาพอกันนี่แหละครับคนบ้านเดียวกัน
เชิญบ้านเดียวกันนะ
<laughs> เออ เอาเบิ่งครับ
ป้างั้นน่ะป้า นั่นแหละไอ้แม่บอก
บอ อ่า
แม่ว่าให้แลนเขา
โอ้ยเต็มตะกร้าแล้ว ร้อยหดเด้อค่ะพี่น้อง แม่นบ่
อ่า
ไม่บอกไม่ได้
ยายเตี้ย ยายเตี้ยยายเตี้ย
ตัวนั้นเอาเฮ็ดลายผด
ได้บ่นะเตี้ย
ได้อยู่
โอ
คุณขึ้นไปทางคุณเด้อ
้ โอ้
คือบอกไปเป็นไง
เราต้องสิได้เนาะจังมาถึงเขา
พี่นานนี่
อ่ะไปน้ำก้นเพิ่นนี่แหละครับนี่
ได้จะจอดมองนั่นละ
คุณครับ รถคันนั้นเพิ่นพาเขา
กูเอาบ้านมาตั้งไว้นี่ดอกเว้ย
โอ้ยเขามาทางในแห่งครับพี่น้อง รถปั้นเอาไปเอาบุญอีหลี เฮ้อ
ไปย่อบ้านเข้ามาสิ
เออ
พูนครับ
โอ้โหจ้ะ มันมันคนเต็มป่าแล้วบ่นะ
เบิงเบิงพี่น้องเบิง รถปั้นเอาไปเอาบุญอีหลีได้ครับมาหาเห็ดเนี่ยพูด
ป่าได้ล่ะเฮาสิไปกัน
โอ้ยหลายคักหลายคัก
จอดปลาได้ยางปลาได้เขาก็ยางปลานั้นปลา
มาหมองจอดน้ำเพิ่นเด้อเฒ่าเอ้ย
อ่า เบิ่งครับเอา
นี่จอดเฉลียงนี่บ่ได้บ่นี่
เอาแค่นี้ก่อน แค่นี้ก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวเราหาหม่องจอดรถกันครับ
นะ เนี่ย รับรถมาเลย
จักเราสิไปจอดไสบ่ เอาครับเบิ่งครับผม โปรดทางคนก็มีคือกัน ปานว่าเพิ่นมาเที่ยวนะครับ โอ้ย ไปเดี๋ยวเราไปติดตามกันครับผม อ่ะ มาลุ้นกันครับว่ามื้อนี้ อ่าเห็ดสิหลายกว่าคนหรือคนสิหลายกว่าเห็ดนะครับฝากติดตามนำครับผม ไปครับ ไปมองไหนก็ไม่ได้รถปุ่นครับเขามาอีกละขั้นหนึ่ง โอ้ย มวนคักครับพี่น้องครับมื้อนี้ เออ ไผมีแนวขายสิ่งขายของขายน้ำขายหยังกะมากได้ครับผม เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกนะครับเนี่ยคือเสาหินตั้งสามกิโลเมตรเพิ่นว่า แล้วก็ทำมืดครับเข้าไปเส้นนี้ครับห้ากิโล นี่ อ่ะเดี๋ยวเฮาสิเลาะเบิ่งแถวๆนี้ก่อนนะครับผม รถมี รถกะทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะครับ มันไผมันมันมันไผมันมันครับโศกไผมันมันครับผม
แม่นอีหลี
ฮะ
เดี๋ยวเราสังวาสอีหลี
โอ้ยรถใหญ่สังวันเอ้ยแมน อืม อ่าครับ
เอาเงียบ ยังล่ะฮะ
เอาคูทรงกระดาษเฮ็ดกูตื่นเต้นนะ
<laughs> ไปยางอย่าบ่พันยันกันหลงดอกคนหลายกระดอ ออกไปบ่ได้ก็ติดรถเขาเมื่อ โอ้ยเห็ดเบิ่งเห็ด
ก็หล่อไปบ่
เห็ดมุนเห็ดไปเห็ดเถ่านะครับพุ่นน่ะ
ล้อหล่อไปน้ำแม่ว่าสันติ
เห็ดหยังซุ่มนี่เห็ดคือเห็ดหาดบ่ บ่แม่น บ่แม่นบ่แม่น
พายตะกร้าเฮ็ดนี่ก็เป็นสิแตกเลย โอ้ยหมดเลยเลยไทย
ไปย่างเขาในเลยบัดนี้พูด เด้งเด้งเขาในเลย นะเดี๋ยวจะมาติดตามกันครับ ความเพิ่นทำแล้วนี่ครับพี่น้อง มาตอนนี้มาหอดห้องครับห้องระวังมืนนะครับ ระวังมืนเพิ่นนะ ระวังมืนระวังมืนเบิ่งครับโอ้ย เป็นตามีปลาครับพุ่นนะ นาเลนครับนาอาบน้ำ โอ้ย เบิ่งครับพี่น้อง โอ้ย บรรยากาศ บรรยากาศดีขนาดเลยครับพี่น้องครับ ไปว่าเมืองอีสานเศร้าเศร้าเศร้าอย่าฝ่าว่าครับผม ว่ามีเสาครับ หาเห็ดกับปานว่าไปเอาบุญ มวนครับ นี่ เมาแล้วก็พอละ เห็ดคาอีกแล้วตัวนี้ นี่ใครเอา นี่ครับเห็ดคา นี่มานี่ก็เป็นปลาเพกครับพี่น้อง ปลาเพก เอาเอาเอาว่านี่ไหม เห็ดขาเห็ดขา นี่ครับผลงาน ไปหลายหลายหมองหลายบอลล่ะ
งานที่เครื่องมือ
อ่า เพราะว่าห้ามบ่ท่านได้หูจักนะครับ ว่าดอนได้ออกดอนได้บออกใส่ อืม โอ้ยออกกันสี่เนาะ
ว่ามันเฮ็ดดินเฮ็ดลังแหล่
อืม เห็ดหลังแหล่ครับพี่น้องครับเบิ้งเบิ้งเบิ้ง
เอาคือเก่า
อืม
ดอกนี้หัวใหญ่เอาไว้
อืม
นี่นะเขาจะ เขาจะเตะมันบ่
อืม เห็ดอันนี้ก็หมุนเบิดครับ ฟังเสียงนะครับพี่น้องเด็กหน่อยเล็กๆว่าจักผู้ใหญ่ผู้เฒ่ามาบัดครับ โอ้ยฝน เป็นตะมวนคือยังเนี่ย ไปเรื่อยๆครับมันไปมันมันครับเฮ็ดไผเฮ็ดมันเพิ่นว่า คนเข่าออกเข่าออกก็ ก็ยังได้อยู่นะครับ โอ้ต้นมะกอไอ้ต้นหมากอันนั้นตัวนี้ไหม ต้นห้างน้ำบ่นี่ ต้นมะห้างน้ำเนี่ยนี่หรือหรือหรือต้นหมากยัง มองเห็ดกอแดงออกนะ เห็นป่ะ แถวนี่มองเห็ดกอแดงออกมันจะมีต้นต้นคืออยู่ไอ้ หมวยกระจีนนะ มันเห็นสิ เห็ดหลังแหล่ เออ เห็ดหลังแหล่เห็ดหลังแหล่ นี่ครับเห็ดหลังแหล่
บ่มีมีดอกเดียวนี่บ่
หลังแหล่งามๆนี่เห็นดอกเดียว เบิ่งครับพี่น้องโอ้ยคนเออ หลายครับครับผมจักเด็กหน่อยเด็กเล็ก เห็ดหลังแหล่
เฮ็ดลังแหล่
อืม
นี่ขนาด
กูยังเหมือนอยู่น่ะอุ้มหันกูยังเหมือนตะวันนี่ เต็มหลังมือนั่น
นี่หยังล่ะครับ
โอ้ยแสนสิ
ห่วย
คือก็คือถือดอกอุบาท อันเต็มห้างของไงเต็มหลังมือ
แตนแตนแตนหยังครับ
เต็มห้าง
แตนห้างใหญ่ๆหันบ่
เนี่ย
นี่ นี่ผมพออยู่หันห้างหนึ่ง
เหียดเหียดเหียดดัง
เกือบได้บางหันผมหมุดไปก็ปื๊ดหล่นเกือบยังวะ
นี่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 ห้างของไงเลยไปคือโต๊ะ
อ่ะผู้ใด
ที่การจำดิพ่อ
ผู้ใดย่างอันนั้นว่าแสดงว่าเพิ่นมาเพิ่นมาดูได้นี่เนาะบ่แม่
ว่านก็มาว่านก็มา
บ่หมู่บ้านนี่ได้บ่ครับ
ได้อยู่ค่ะหมู่บ้านนี่บ่มีคนเด้หมู่บ้านนี่
โอ้ บ้านนี้อัน เมื่อวานนี่หาแถวใดครับบ้าน
ที่ว่าแถวไหนเนาะไปเรื่อยๆสิแล้ว
ว้า
ขาหนีไปอยู่เราว่าน
อืม นี่ครับเพิ่นมา
ว่า
สองรอบสามรอบแล้วครับ
คนบ่หลายจังได
อ่ามื้อนี้มันดังเนาะบัดนี้เนาะเออ ผู้ใดอัน ได้ยินข่าวกับมากัน มาพอแล้วครับพี่น้องครับ อุ้ยนี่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  เห็ดงามๆเลยครับนี่ โอ้ย คือพอหน่อยเถอะเด้นี่ เห็ดกอนะครับ ออกแถวไต่ต้นไม้เอียงนอนนี่ต้นต้นหั่งนะครับ ข้าแต่งุ่มเด้อเบิ่งแตนเนี่ยเด้อ ซื้อนี่ได้นี่เพิ่นว่า ไข่เห็ดไข่
นี่ไงนี่ไงที่มัน
ไหนจีมันไหน อุ้ยเพิ่นก็ได้จีมัน
เฮ็ดนี่เจ้าเฮ็ดเฮ็ดมาเฮ็ดอันนี้เฮ็ดอะไร
แม่
แม่นโว้ย
เออเฮ็ดหนังหัว แม่นบ่แบบแม่น
โอ้ยเห็ดไข่อันนั่น
เปิดเบิ่งในตี้ได้เนี่ยนี่
โอ้ยค่อยก็ได้หนึ่งหน่วย
นี่ นี่บ่ มันอยู่น้ำอ้อหีแตก โอ้ กูยังหาถูกหาย แตกเลย
เฮ้ยเห็ดหลังเล่
เหยียบเหยียบเหยียบ้
โอ ย เห็ดหลังเล่ครับเห็ดหลังเล่โอ้ยโอ้ยใส่ละ
พูนพูนพูน
นี่ครับเออเออ นี่ครับพี่น้องครับโอ้ย
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วพอแล้วบัดนี่ นี่เนาะมันออกกันสีเนาะ เอาเอาเอากระตาใส่เอา เอา
อ้าวสามดอกคุณตัวนี้
ตายเว้ยไม่ขับเป็นไปใส่หมู
นี่
ไหว
โอ้นะเอาเก็บวันตัวนี้น้ำแน่นี่ ปุ่นจีมันไหม
เฮ็ดหยังเดียวนี่
จีมันจีมัน
เฮ็ดเฮ็ด
โอ้ยผมมูมาบูมาซ้อมคนพัวเมียตลอด
มาหาเฮ็ด เอาบ่ละนี่เด้นี่
เอาเอาเก็บ
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดนั่งแหละ เดี๋ยวมาเบิ่งนี่
นี่เป็นโมเป็นโมเลย
โอ้ยแม่งยังมาอ่านเขาหูเขา
เฮ็ดนั่งแหละ
โอ้ ออกเป็นจุ่ม
งามขนาด
เดี๋ยวลังเล่ลังลำเหลือสีเดียวก็นี่
อืม คักเลย โอ้ย
พอจะสองสามหมู่ก็ได้เมื่อแล้วเด้น
อืม เอาบ่หลายดอกเอาเต็มตานี่ก็เมื่อ นะครับ
ตาเลี้ยง
เด้ เฮ้ยฟ้าเหลืองเอา เบิ้งเต็มสิเต็มตาแล้วพี่น้อง โอ้ ส่วนมากก็มีแต่เฮ็ดคาแหละครับหลายกว่าโอ้ยพุ่นไหมเออ
พูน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 
ทางพุ่นครับพี่น้องครับผมเห็นแล้วเห็นแล้ว อืม โอ้เฮ็ดอันนี้ เฮ็ดแดงๆเฮ็ดน้ำหมากครับ โอ้ นี่นี่ก็แม่นครับ แต่ว่า แต่ว่าเขาคือบ่เอาคือบ่เห็นบ่
อืมเขาจะบ่เห็นเขาจะเหลือก
เอาอยู่บ่
มันเถา
เอาบ่
เอาดอกมันเถา
เถาเนาะ
ฮะลบออกไปทาง
เฮ็ดดิน นะครับ โอ้ ขาละพี่น้องพุ่นนะ งามงามครับผม นี่ บางคนเขาก็บ่เอานะครับ แต่ว่าผมเอา นี่ นี่ก็เฮ็ดเฮ็ดไง เนาะเฮ็ดค้างเนาะ นี่ก็ เฮ็ดอิหยังอ่ะ
เดี๋ยวมันกลัวจะหอดเนี่ย
เอาครับพี่น้องครับ เราก็มาฮอดรถกันแล้วครับผม เดี๋ยวเราเบิ่งผลงานกันครับผม
ไม่มีสัญญาณคือเก่า
เบิ่งผลงานกันครับผมนี่ โอ้เกือบเต็มกระตานะครับมีแต่เห็ดดอกงามๆอ่ะ มาคลิปนี้ชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ซาไกน้ำครับผม ก็เป็นกำลังใจให้คลิปใหม่ๆออกมาครับผม อ่ะเมื่อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ เดี๋ยวให้เบิ่งภาพบรรยากาศนะครับตอนออกมา เดี๋ยวเฮาซีแพนกล่องให้เบิ่งนะครับ อ่า บางคนก็ออกมาบางคนก็ยังเข้าไปอยู่นะครับ นี่ โอ้ครับมองจอดรถอยู่ข้างในอยู่ เบิ่งครับกำลัง บางคนกำลังเข้ามาก็มีบางคนก็ นี่ครับผูกอูนอนถาเลย อ่ะ ขอตัวลาไปก่อนครับผมพบกันคลิปหน้าครับ